สบายดี <ượng> พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพบกับกิ้งานพบน้อยเช่นเคยเนาะมื้อนี้กับิพาไปวัาเฮาป่าปลาอยู่น้ำไปเลยเป็นจังไงไปหาซุ้มฮัลโหลนี่เอ็ดฮูหูเสียใจเบสกั่เล็กตักขนาดนั้นเลยนะ

เอยมจุ่วะมันมันมันมนมนมนนี่ขึ้นมาก็เดือมานมันมันแล้ป้องเสื้อเลยเดบิ้งขาขาวเนี่ยโฟกัสขาขาวขาเลวเลยโอ้แปดหนึ่งเ้า

วันเห่ดิกหน่อยเลยเลไปสองจักตัววะบ้านนี้นะเบาอจักตัวมาดิบึงบัดต,ต่อไปบัดต,ต่อไป 有一万。 ตัวเดียวละกันเดยนถึงมองคาดเขาไะยัว้ากองยงตัวนอไง้ยมันเป็นาวนันกััมันตายดูไออไไีอไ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 อ้ออทออ้อไอไไ Ô kak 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 cắt cắt. Em mà em mà em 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 <coughs> siêu. Siêu này. Này, em bỏ, em em siêu em cái em Tam em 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 กอิมอะอิมอะคาดบวกเฮน่อยอยากได้ตัวยือคือด็กน้อยอยากได้ผู้ยือนั่นแหละ